สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มีความรู้เรื่องการอุด EGR นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ฝั่งไหนผมก็ ถ่ายคลิปไปเรื่อยนะครับใครทราบก็ระบุด้วยตำแหน่งให้ด้วยนะครับผม แต่ผมสงสัยว่าการอุด EGR กับการปล่อยมันตันมันแตกต่างกันตรงไหนครับ ถ้าเราจะอุดอยู่แล้วเราปล่อยให้มันตันไปเลยแล้วเราไม่ต้องไปล้างไปแคะมันออกมันจะมีผลเสียผล อะไรหรือเปล่าครับผลข้างเคียงอะไรหรือไม่นะครับผมสำหรับผู้ที่ทราบนะครับข้อมูลทางด้านการอุด EGR ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมรับอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ ระหว่างการอุด EGR กับปล่อยให้ ท่อ EGR มันตันไปเองครับแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปอุดอย่างเงี้ย มันจะมีผลข้างเคียงกันหรือไม่ หรือว่ามีผลเหมือนกัน ให้ผลประโยชน์เหมือนกันหรือว่า มันจะทำให้ เกิดปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า นะครับผม ใครทราบก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับให้เป็นแนวทางและทางเลือก กับ ผมหน่อยนะครับผมว่าจะไปอุดหรือจะปล่อยตันดี ปล่อยให้มันตันผมในความคิดผมปล่อยให้มันตันก็เหมือนการอุดแหละครับ มันน่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ขอบคุณครับผมจะคอยอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ